Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการพฤกษาพนาลี ห้าสิบสี่ทับสอง อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เป็นโครงการทาวน์โฮมสองชั้น ดีไซน์ทันสมัย รองรับวิถีชีวิตคนเมืองทุกไลฟ์สไตล์ เชื่อมต่อความสุขให้ทุกคนในครอบครัว ด้วยฟังก์ชันการออกแบบที่ตอบโจทย์ของผู้อาศัยได้อย่างลงตัว ที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการอีกมากมาย และยังตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ใกล้ตลาดบางใหญ่ เข้าซอยคลองถนนข้างบิ๊กซีบางใหญ่ และปั๊มน้ำมันปตท ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีบางไผ่ อุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดสี่ ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการพฤกษาพนาลี ห้าสิบสี่ทับสอง โดยเริ่มต้นจากหน้าอีเกียบางใหญ่ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษก ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จากนั้นเบี่ยงซ้ายใช้ทางลาดไปบนถนนกาญจนาภิเษก เจ็ดร้อย เมตร เตรียมชิดซ้ายตรงทางแยกและตัดเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกอีก สองร้อยหกสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนแก้วอินอีก สามจุดหก กิโลเมตร ขับต่อไปบนถนนแก้วอินอีก สองร้อยแปดสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งต่อไปอีก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกเซเว่นอีเลฟเว่น สาขาหมู่บ้านพฤกษา ห้าสิบสี่ อีก หนึ่งร้อย เมตร โครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการพฤกษาพนาลี ห้าสิบสี่ทับสอง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management